โยโยโยเอเออุเออุวะอึอึอึ ก็สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผม 48 ครับก็วันนี้เรามาเล่น MineXQuest กันอีกเช่นเคย เนื่องจากว่า2คลิป2 quest ที่แล้วนั้น แบบผมหายไปก็เลยต้องลบคลิปทิ้งแล้วก็ถ่ายใหม่ทั้งหมดเลย ก็จะมาเริ่ม quest ที่ 61 ใหม่นั่นเองนะครับ ก็จะเป็นยังไงก็ไปดูกันเลยครับ เออสวยสวยสวย โอ้สวยดีสวยดีท่ามกลางแสงจันทร์ อาบแสงจันทร์ไปเลยเนี่ยอาบแสงจันทร์ อ้าว โอเคมา เนี่ยสมุด quest เขาอยู่นี่ นี่ quest ที่60ถึง61ถึง70เปิดดูซิ quest ที่61ขุด100บล็อกรางวัล ได้10 iron ore stone pickaxe มีวงเล็บด้วยนะ unbreaking 1 5ขนมปัง โอเค ตอนนี้เราขุดไปเท่าไหร่บล็อกเนี่ย นับนะ100บล็อก100บล็อก ก็นี่1 2 3 4 4 5 6 6บล็อกแล้ว โอเค เดี๋ยวขอวางกล่องไว้ตรงนี้ แล้วก็เก็บของพวกนี้ไป6แล้ว อะไร your platform 6แล้วนะ7 8 9 10มีไก่10บล็อกมีไก่ออกมา ไม่ใช่ไอตัวนี้10บล็อก10บล็อกมีไก่ออกมา11 12 13 14 15 16 17 17บล็อก7 7เอ๊ะอย่าบัง7 8โอ้7 9 8 10นี่ บังอีกแล้ว80เอาตีแล้วขนร่วงเลยโอ้ 82 83 84โอ้ย 85 86 87โอโน 87ละ เน่ 88 89 90 91โอ้ย 92 93 94 95 96 97 98 99 100 101 102 103 4 105โอ้ อันนี้ quest เสร็จแล้วเหรอ เน่อย่าบังสิ มันต้องสร้างเพิ่มอ่ะมันต้องสร้างให้ใหญ่ๆเลย